สวัสดีค่ะ วันนี้พอลล่าจะมารีวิวนะคะ Brighton Pattaya นะ Five Star Hotel ค่ะ นะคะอันนี้เตียงเขาใหญ่มากนะคะพอลล่าก็ เตียงใหญ่เลย บอกว่าหลานจะมานอนด้วยก็มีเตียงเสริมนะคะ แต่เตียงนี้นอนได้คงสี่คนห้าคนเลยค่ะทุกคนใหญ่มากนะคะ Five Star Hotel ค่ะ สวยงามค่ะ ก็ ocean view นะคะทุกคนนะคะวิวพัทยานะคะ เข้ามาก็มีเก้าอี้นั่งพักผ่อนค่ะ สวยงามนะคะ ห้องใหญ่มากเตียงใหญ่มากนะคะ รีวิว ก็มีทีวีค่ะ Brighton Pattaya Five Star Hotel ค่ะ นี่ก็จะมีมินิบาร์ มีกาแฟนะคะ มีน้ำดื่มค่ะ สะอาดมากห้องกว้างใหญ่สะดวกสบายโอ่โถงเลยนะคะ ข้างล่างก็จะมีตู้เย็นเล็กนะคะทุกคนนะคะนี่ค่ะ ดูห้องมุม สามร้อยหกสิบ องศาทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ วิวห้องน้ำค่ะ ไป แม่รีวิวมาอยู่ shower ค่ะ ห้องอาบน้ำ สวยงาม เคาน์เตอร์ค่ะ เคาน์เตอร์อ่าง แล้วก็มีนะคะ เตรียมไว้สบู่ยาสีฟันค่ะ ครีมนะคะ สวยงามมาก มีไดร์เป่าผมค่ะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า นะคะ ตอนนี้ รูมเมทเขาก็มาส่งกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ สวยงามค่ะนะคะ นี่ก็รีวิวให้ชมนะคะสำหรับห้องพักผ่อน ที่นี่สองคืนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ